วันนี้ไปไหนกันครับ
ไปไหนก็ได้ที่มีเราสองคน
โอเคจบเนาะ
คนอื่นไม่ต้องยุ่ง
นี่
คนไม่มีคู่ก็ลำบากหน่อย
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สาดความหวานออกมาให้คนโสดเห็นแบบไม่มีพักในตอนนี้นะคะสำหรับคู่ของแพรรี่ไพรวัลย์กับน้องฟอร์ดของเรานี่แหละคุณผู้ชมแม้ต้องบอกเลยนะคะว่าการกลับมารักกันในครั้งนี้แพรรี่กับน้องฟอร์ดของเราเนี้ยบอกเลยว่าคลั่งรักเอามากๆจริงๆคุณผู้ชมค่ะขยันสาดโมเมนต์สุดฟินนะคะออกมาให้แฟนๆค่ะให้ชาวเน็ตที่ติดตามได้อิจฉากันหนักมากนะคะบนโลกโซเชียลโดยเฉพาะจากคลิปนะคะที่เราเปิดให้คุณผู้ชมเห็นค่ะบอกเลยนะคะว่าแพรรี่เนี่ยคือขิงเอามากๆนะคะเมื่อน้องฟอร์ดมีการถามนะคะว่าไปไหนแพรรี่ก็บอกว่าไปไหนก็ได้นะคะที่มีแค่เราสองคนคนอื่นไม่ต้องยุ่งนะคะคนไม่มีคู่ก็ลำบากหน่อยโอ้โหคุณผู้ชมคะนี่แพรรี่ของเราเนี่ยเขายกสวนขิงนะคะมากี่ไร่คะเนี่ยขิงคนดูขิงคนโสดได้มากขนาดนี้นะคะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายบางคนก็บอกนะคะว่าไอ้ยะแน่ใจหรือว่าจะมีแค่สองคนนะคะขอบอกเลยนะว่าไม่ว่าเธอจะไปไหนตอนไหนกันพวกเรานะคะที่เป็น เอฟ ซี ก็จะขอเป็นเงาติดตามเธอไปทุกคนทุกแห่งเลยจ้าจบนะคะชอบความจริตจักการของคนมีความรักมากอ่ะบล็อกค่ะนะคะบางคนก็บอกว่าอุ๊ยจบค่ะไอ้ยาจบนะคะอันนี้คลิปหรือขิงนะคะบางก็บอกต่อนะคะว่าคนคลั่งรักค่ะขอให้คบกันนานๆนะคะอย่าบาดหมางกันเด้อแต่งเลยจบค่ะตอนนี้มีแฟนพูดอะไรก็ได้แหละครูหล่อมากนะคะแพรรี่ตาหวานยิ้มเลยนะครับแหมเรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆนะคะชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวคู่ของแพรรี่กับน้องฟอร์ดของเราเนี่ยมากมายจริงๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะมีอีกหนึ่งช็อตนะคะที่ต้องบอกเลยว่าพีคเอามากๆจริงๆเมื่อทางด้านของแพรรี่นะคะมีการส่งน้องฟอร์ดนะคะกลับบ้านคุณผู้ชมด้านน้องฟอร์ดนี่แหละคุณผู้ชมค่ะตามคลิปนะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี้เลยก็ได้บอกแฟนไปนะคะว่าไม่ต้องคิดถึงนะแพรรี่ของเรานะคะก็รีบยกมือขึ้น bye bye นะคะไปเร็วๆนะคะร้อนคุณผู้ชมแพรรี่ก็บอกน้องฟอร์ดแบบนี้พร้อมกับพูดต่อด้วยนะคะว่าหล่อก็ไม่หล่อไปหาผู้ใหม่แล้วเอ้าไงเป็นงั้นไปละค่ะเนี่ยแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับเองก็แห่เข้ามาแซวมากมายอีกเหมือนกันอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมช็อตนี้ของแพรรี่ไพรวัลย์กับน้องฟอร์ดกันค่ะ
ช่วยตึงให้
เจอกันนะครับ
ร้อน แย่มากไปโอเคแค่นี้นะ
ไว้เจอกันนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคิดถึงนะ
bye <laughs> bye ค่ะ เจอกันนะคะ
<laughs> ไม่ต้องคิดถึงนะ โอเค เอากุญแจรถมาเดี๋ยวฟอร์ดกลับขับกลับบุรีรัมย์เอง
ไปเร็วๆ ร้อน
เจอกันเจอกัน
หล่อก็ไม่หล่อ
ไม่ต้องคิดถึงนะ
ไปหาคู่ใหม่แล้ว จบ
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ฮัลโหลเธอกำลังส่งแฟน โอเค ได้ค่ะ เจอกันค่ะโอเค
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย